สวัสดีค่ะ มาทักทายผู้ชมทางบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่สวนเล็กการ์เด้นโชคเก้าชั้นเช่นเดิมค่ะ วันนี้ค่ะผู้ชมค่ะเรามาถ่ายทำโชคเก้าชั้น เราจะมาแบ่งปันโชคเก้าชั้นให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ซึ่งไม้มาเติมใหม่ค่ะ ไม้ไม้จากสวนเล็กการ์เด้นนี้นะคะ มีมีทั้งหมดสามสวนนะคะ แล้วก็สวนนี้ค่ะสวนนี้ก็จะเป็นสวนที่นำไม้ออกมาออกมาระบาย ซึ่งสวนสวนข้างในเนี่ยจะเป็นสวนปิด ซึ่งตัวแลนเองก็ยังไม่เคยไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเราก็จะมาแบ่งปันไม้ราคาเบาๆเช่นเดิมค่ะ ไม้เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ผู้ชม โอ้โห มาเติมใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมี เอฟ ซี บอกว่า มี เอฟ ซี บอกว่าแลนถ่ายให้ดูไม่สวย เดี๋ยวมาดูนะว่าคลิปนี้จะสวยขนาดไหน สามร้อยบาท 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 ไม้ดำ นี่ก็สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท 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 สีสวยมาก เนี่ยใครชอบโทนสีแบบนี้ แต่เห็นว่าเขาสวยเด่นนะคะ โทนไม้สีแบบนี้ สามร้อย เนี่ยสามร้อยบาท สามร้อยบาท สามร้อยบาท แล้วดูใบล่าสุดที่ผู้ชมเนี่ย สวยหรือไม่สวยเนี่ย สามร้อยบาท สวยมาก สามร้อยบาท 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 เนี่ย ไม้สวยทุกต้นผู้ชม เนี่ยดูสิ สามร้อยบาท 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 ดูไม้แบ็คต้นนี้ค่ะสามร้อยบาท ใครชอบไม้ดำไม้แบ็คเนี่ย สามร้อยบาท สามร้อยบาท ยกเยอะๆก็ปวดแขนเหมือนกันนะเนี่ยสามร้อยบาทดูสิสวยมาก ก็จะพยายามยกให้ผู้ชมได้ชมเยอะๆนะคะ ถ้ายกขึ้นมาเราจะเห็นชัดเนี่ยสามร้อยบาท เวลาเรากล้องจับบนโต๊ะมันไม่เท่าไหร่เนี่ยสามร้อยบาทดู สามร้อยบาท เราพาผู้ชมมาอยู่ที่สวนเล็กการ์เด้นโชคชั้นนะคะ โปรโมชั่นไม้ก่อนปีใหม่ค่ะผู้ชมค่ะเนี่ยสามร้อยบาท ราคานี้สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะ สามารถเก็บไปเลี้ยงได้เลยนะ สามร้อยบาท โชคเก้าชั้นถือว่าเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นที่น่าเลี้ยงไว้หน้าบ้านนะคะ เนี่ยสามร้อยบาทแล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอยู่ร่มรำไรนะคะ สามร้อยบาท เอาไปตั้งเบียดเบียดไว้กับต้นไม้ต้นอื่นๆของเราได้เลยนะคะ เนี่ยสามร้อยบาทดูไม้ สวยมาก สามร้อยบาท สามร้อยบาท เบอร์อยู่ใต้คลิป โทรมาสอบถามแล้วก็แอดไลน์ได้เลย ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาได้นะคะ สวนออยู่ เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาท นี่ยกให้ชมทุกต้นแล้วนะคะ ไม่ข้ามเลยแม้แต่ต้นเดียว สามร้อยบาท สามร้อยบาท ไม้ส่งใบกว้าง สามร้อยบาท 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 อันนี้ทรงคอมแพค ดำแดง สามร้อยบาท ด่างขาว สามร้อยบาท จิ๋วแต่แจ๋ว สามร้อยบาท อันนี้ดำชมพูสามร้อยบาท สามร้อยบาท โต๊ะนี้ทั้งโต๊ะนะคะแลนถ่ายให้ชมทุกต้นแล้วนะคะ ราคาสามร้อยบาททั้งทั้งโต๊ะเลยนะคะเหลือหนึ่งโต๊ะนะคะราคาสามร้อยบาทก็คือโต๊ะนี้นะ เดี๋ยวจะพาผู้ชมชมต่อค่ะ โต๊ะนี้ราคาสามร้อยบาท นี่ดูสิไม้สวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาท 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 สามร้อยบาทไม้เมล็ดทุกต้นนะคะไม้เมล็ดทุกต้นเลยค่ะ ใบกว้างมากต้นนี้สามร้อยบาท เป็นไม้เมล็ดทุกต้นนะคะ สามร้อยบาท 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 มาดูต้นนี้เล็กแต่สวยนะคะ เนี่ยโตมาสวยแน่นอนต้นเนี้ยสามร้อยบาท ด่าง ด่างสเตียทุกใบเลยค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาท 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 สามร้อยบาทดูสีผู้ชม นี่สีชมพูนะคะ เนี่ยเวลาเวลาแก่ใบแก่มาสีเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ก็สามร้อยบาทค่ะ นี่ก็สามร้อยบาท สามร้อยบาท สามร้อยบาท สามร้อยบาทโอ้โหตัวนี้ดูความด่างของไม้ ดูความด่างของไม้ค่ะ แล้วดูนี่สามร้อยบาท สามร้อยบาท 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 สามร้อยบาทไม้เมล็ดทุกต้น สามร้อยบาท สามร้อยบาท ใบเสียนะคะแต่ไม้สวยค่ะเนี่ยสามร้อยบาท เอาไปเลี้ยงเดี๋ยวเขาแตกใบออกมาใหม่รับรองว่าสวยค่ะสามร้อย สามร้อย สามร้อยดูสีค่ะ แดงส้มแบบนี้เลย แล้วดูต้นนี้ค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท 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 อันนี้มีสองหน่อผู้ชมค่ะเนี่ย ไม้เมล็ดนะดูสีค่ะสามร้อย นี่สามร้อยบาท สามร้อยบาท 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 สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนี่ สวยอีกแล้วแต่ใบเสีย สามร้อย นี่ก็สามร้อยค่ะ นี่ก็สามร้อยค่ะ นี่ก็สามร้อยค่ะอันนี้ดำแดง นี่ก็สามร้อย นี่ก็สามร้อยค่ะ เนี่ยตรงนี้แลนถ่ายมา สองแถวนะคะแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับไปอีกสองแถวค่ะ สามร้อยบาท ดูสีไม้ สามร้อยบาท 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 ดูใบล่าสุดผู้ชมค่ะ เนี่ยลูกไม้อย่างที่บอกเขาบางต้นเขาจะเปิดสีช้าเห็นไหม เนี่ยดูสิอันนี้ใบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เพิ่งจะเปิดสีเนี่ย แล้วก็เปิดมาสวยมากเลยดูค่ะ สามร้อยบาท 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 สามร้อยบาทไม้แบ็ค สามร้อยบาท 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 ทุกต้นไม่ใช่ไม้เขียวนะคะผู้ชมขาทุกต้นมีความสวยมีความด่างสีมาแล้วทุกต้นค่ะเนี่ยสามร้อยบาท สามร้อยบาท ทรงใบกว้าง แล้วดูสีค่ะสามร้อยบาท สามร้อยบาท ถ้าเวลายกให้ชมชัดๆน่ะมันจะสวยใช่ไหมคะแต่แลนไม่ไหวค่ะที่ปวดแขนเนี่ยสามร้อยบาท สามร้อยบาทเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง แล้วก็ยกได้มือเดียว สามร้อยบาท จริงเวลายกขึ้นมาเนี่ยไม้มันสวยทุกต้นเลยค่ะ แต่เวลาเอากล้องจับข้างล่างมันก็จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ไม่ข้ามแม้แต่ต้นเดียวนะคะ ไม่ข้ามแม้แต่ต้นเดียวเนี่ยสามร้อยบาท สามร้อยบาท สามร้อยบาท ไม้ทุกต้นเขามีสีทุกต้นนะคะเนี่ยดูสิ ดูสีไม้เนี่ยให้ดูชัดๆเนี่ย สามร้อยบาทแล้วดูใบล่าสุด สามร้อยบาท สามร้อยบาท วันนี้ด้านหนูนะคะก็มีมาเลมาไหลมาไหลจำหน่ายไม้ออกไปมาเลนะคะ สามร้อยบาท พ่อค้าแม่ค้าท่านใดค่ะอยู่ใกล้ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะคะสวนเล็กการ์เด้นโชคเก้าชั้นค่ะ สามร้อยบาท โทรสอบถามเส้นทางถ้ามาไม่ถูกหรือว่าจะปักหมุดมาก็ได้เล็กการ์เด้นโชคเก้าชั้น สามร้อยบาทไม้ดำแดง นี่ก็สามร้อยบาท ไม้สวยทุกต้นน่ะ สามร้อยบาทเนี่ยอันนี้เขียวเหลือง อันนี้ด่างขาว สามร้อยบาท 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 <laughs> มีฝักแล้ว อันนี้ก็ด่างขาวเขียว สามร้อยบาท สามร้อยบาท ไม้ทุกต้นสวย สวยทุกต้นค่ะ สามร้อยบาท ราคานี้นะคะสำหรับมือใหม่นะ มือใหม่คุณไม่ต้องคิดเลยค่ะ ตัดสินใจได้เลย เพราะว่าราคานี้คุณสามารถ ซื้อไปเลี้ยงได้ ไปเลี้ยงได้บวกค่าส่งแล้วก็จะตกต้นอยู่ต้น สี่ร้อย บาท คือสามารถซื้อได้เลยค่ะ สามร้อย บาท และเป็นไม้ เป็นไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ โชคเก้าชั้นเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลของเราเลยล่ะ สามร้อย บาท สามร้อย บาท อันนี้แตกออกมาสองต้นเนี่ย สามร้อย บาท ไม้เมล็ดเขามีโอกาสที่จะแตกออกมาเป็นกอได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก เนี่ย สามร้อย บาท สามร้อย บาทค่ะ ชอบต้นไหนสอบถามมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ แลนแลนถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมนะคะ ก็คืออ่าที่ผ่านมาก็จะมีราคาหลักพัน แล้วก็ห้าร้อย แล้วก็สามร้อยนะคะ เนี่ยท่านชอบราคาไหนค่ะ กดกระดิ่งไว้นะคะ ผู้ชมค่ะ หรือว่าเลื่อนเข้าไปชมได้ทุกคลิปเลยนะคะ ที่แลนแลนถ่ายทำให้ชมค่ะ ราคาก็จะมี เริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ชอบราคาไหนก็สอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิป ขอชมรูปได้ แอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยได้ เจ้าของสวนใจดีค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แลนแลนต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แบ่งปันโชคเก้าชั้นราคาถูกๆนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ